สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านนะครับ มาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า TRIUMPH Trident หกหกศูนย์ นะฮะ โดยคันนี้ครับ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ หนึ่งพัน กิโลเมตรแท้ครับ เป็นรถใช้มือเดียว จะสวยแค่ไหน เลขไมล์แท้ไหมอ่ะ มาชมมาเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมานะฮะ มาดูครับผม มา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับผม นี่ครับหน้าปัดเรือนไมล์ครับ สวยใสไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันเลยนะฮะ นี่ครับ หัวโช้คเดิมสวยครับ ไม่มีรอยขันรอย service แผงคอนโซลเดิมสวยตุ๊กตาแฮนด์เดิมนะฮะ เรามาพร้อมกับโลโก้ Triumph แฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมนะครับ ประกับไฟฟ้าเดิมสวยครับ ตัวหนังสือไม่มีเลือนลางเลยครับ ปลอกแฮนด์เดิม ตุ้มไปแฮนด์เดิมครับ มือคลัตช์รวมถึงมือเบรกนะครับ เป็นของเดิมไม่คดไม่งอกระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อน ประกับคันเร่งครับ ตัวหนังสือไม่มีเลือนลางนะครับ นี่กุญแจคันนี้ครบสองดอกนะครับ ชุดครอบถังครับเป็นสีเดิมเป็นสีขาวมุกเดิมเลยนะครับนี่ครับฝาถังสวยไม่มีรอยตัวถังต้องบอกว่าตัวครอบถังนี่บอกว่าแทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับคันนี้มีกันถังมาให้ด้วยนะครับกันรอยด้านข้างก็มีมาให้ครบเบาะนั่งนะครับเป็นหนังเดิมนะครับไม่มีขาดไม่มีรูครับคันนี้มีกระเป๋าด้านท้ายทรงตูดมดมาให้ด้วยครับที่จับด้านท้ายไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวด้านหน้า มาพร้อมกับชิวหน้าแต่งนะครับโคมไฟหน้าเดิมครับนี่ฮะเป็นแบบ Full แอล อี ดี ครับสวยใสแทบไม่มีรอยหินเช่นเดียวกันกระบอกโช้คด้านหน้าไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าเราด้านข้างเลยนะครับบังโคลนหน้าเดิมครับเป็นสีเดิมไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางหน้าหลังครับเป็นยางเดิมติดรถมาจากศูนย์นะฮะนี่นะครับขอบล้อด้านหน้าครับผมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับจานเบรกด้านหน้ามาดูครับเป็นแค่ล้อจริงๆครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับกันลมล้อหน้าแต่งนะฮะมีมาให้ด้วยนะครับคาลิปเปอร์เดิมสวยครับจากนิชิน การ์ดหม้อน้ำแต่งครับคันนี้คอท่อด้านหน้าไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าเราด้านข้างเลยนะครับนี่ฮะฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมนะครับกาวกันล้มคาดเครื่องแต่งเช่นเดียวกันนี่ครับแล้วก็นี่ครับ <coughs> ครอบแข้งนะครับจาก Triumph นะฮะไม่มีรอยล้มแปะแตกร้าวนะครับเฟรมเดิมสวยครับ ไม่มีรอยนะฮะดูนะครับสวยใสเหมือนใหม่นี่นะครับนี่มีกาดกระปุกน้ำมันเบรกด้านหลังด้วยนะฮะ พักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอคันนี้อย่างคันนี้นะครับยังคงเป็นท่อเดิมอยู่ สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไงมาฟังกัน โอ้โห ขึ้นเร็วลงเร็วครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งอัตราเร่งดีนะครับไม่มีสะดุดแน่นอน สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานกันล้มล้อหลังก็มีมาให้ด้วยนี่นะกันล้มล้อหลัง จานเบรกด้านหลังครับเป็นแค่รอยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับคันนี้มีสติ๊กเกอร์ล้อหลังแต่งด้วยเป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังจากมิชลินครับสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะท้ายเดิมสวยครับนี่ฮะกันดิดล้อหลังเดิมสวยทะเบียนสวยครับสี่สี่สี่ขอนแก่นศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุแม้กระทั่งล้มแปะแน่นอนนะฝั่งซ้าย โซ่สเตอร์ครับติดรถมาจากศูนย์นะฮะนี่ครับสวยใสเหมือนใหม่สวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานพักเท้าฝั่งซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอยางเต็มคันนี้มาพร้อมกับตีนเป็ดด้านล่างแต่ง นะครับกันแข้งฝั่งซ้ายนะครับไม่มีรอยล้มล้มแปะเช่นเดียวกันนะครับกันล้มค่าเครื่องสวยครับไม่มีรอยฝาวาล์วสวยครับไม่เคยเปิดแห้งๆแบบนี้เลยครับนี่ฮะกาดหม้อน้ำสวยไม่มีรอยนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายนะครับมาดูครับแห้งๆใสๆครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้าย ไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยนะครับสัมพันธ์กับด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับ คันนี้ พี่ตีเปิดราคาไว้ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะฮะฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศยังไม่พอครับฟรีของเหลวทั้งคันฟรีค่าโอนอีกนะครับเงินสดรถได้อีกรับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นแบบครบวงจรมาที่เดียวจบครบที่นี่แน่นอนถ้าคุณกำลังมองหา Triumph Trident นะครับ คุณภาพดีการันตีเลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถใช้มือเดียวแบบนี้นะคุณมาเถอะครับ Thunderbike นนทบุรีตอนนี้เรามีให้เลือกอยู่ประมาณ สามถึงสี่ คันนะสำหรับรุ่นนี้ครับเลขไมล์หลักพันทั้งนั้นสวยทุกคันมาจับมาจองมาเลือกเอาได้เลยครับรีบมานะครับก่อนรถจะหมดนะฮะแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ